วันนี้จะมาแจก Pool Killer นะไอ้พวกโง่เนี่ย Pool Killer รู้จักเปล่าไอ้ควาย เด็กกระโปรง
You have no idea who you're fucking with. Say real whack, real cold, real cat, motherfucker. I don't know what you're talking about.
เอาแบบนี้ก่อนเลยแล้วกันเอาไม้ก่อน
โอเค วันนี้คิวกูจัดรายการว่ามีเสี่ยวมายืนแคะมาเกะกะอยู่รายทางว่ะ
เปิดไม้ไปก่อนเลย ตามด้วยมีด
กันคิวมึงคิดว่ามึงเป็นชายกลางเย็ดแม่มออกจากบ้านไปตอนบ่ายไม่อายยามอยู่รวมกันเป็น MC ของแถมเลือกด่าแต่ของทู่ไม่เห็นจะสู้กับของแหลม
แม่งพร้อมกันเลยแหละ รอมันขึ้น ทำไมมันช้าจังวะ วิ่งเล่นรอแล้วกันไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตั้งตนเป็นสารเตี้ยสารแขวงมึงบอกให้แม่เดือน 140,000แต่ให้กะหรี่ตั้ง 300,000 เหรอ
แม่งเจ้าของโปรแม่งทำไปอย่างโง่เลยไอ้เหี้ย
มึงแค่นกกระจอกอ่อนหัดถ้าเลือกตั้งกูว่าคงมีแต่พวกสมันไม่หย่อนบัตร เผาๆหน่อยเธอดูจะสำส่อนจัดทำไมไม่เกลียดเงินรับฟันมึงให้มันคมก่อนกัด
อ๋อ
เวลาแรปทำไมสำเนียงมึงออกแอะตอนกูหัดเล่นบาสน้ำนมในปากมึงหยอกแยะ
ใช้ได้แล้วนี่หว่า ลำดิ
แหวนช้ำกูฟังมึงแล้วมันดูปยอองศาที่ 3 กรมพละที่8กทมว่ะ
เล่นไม้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้ย
ได
ในเพื่อเดี๋ยวไม่มีที่ให้ซบ
้หัวมึงเปิดศึก
แม่มึงอะลุยกะหรี่ดำไอ้ควาย
นอนจะร้องฟอบเราๆก็เชิญกลับบ้านไปลบก่อนคู่แข่งมึงคือลุม39 และตู่พบทอนแค่ตัวประกอบฉากแต่เสือกจะอยากจะอยู่ให้ครบตอนมึงขาดตีนคงนอนไม่หลับกลางดึกคงใช้แรง
นี่ไง แอคแน่ แอคหาพ่อมึงไงฮะ
เต็มหมดแล้ว
เยอะ
กูถามแอค
ก็
หมดรวยการศึก
หาพ่อมึงไง
ต้องไปตั้งในคอม
มึงคงจะนึกว่านี่
อ๋อไอ้ขี้ดำ
ฮัลโหล
เป็นเกมเศรษฐีมันน่าดีใจมากมั้งได้เสพเศษเดนเศรษฐีถ้าเจอแบงค์บาทจะจ้างโอวีตามขายพวกสมัครทั้ง
มึงเป็นอะไรมึงข้างแน่ไอ้ขี้ดำ ดิฟแน่ไอ้ที่นี่เล่นโปรนี่หว่าจำได้กระดาษกลางไอ้เหี้ยเล่นโปรกระดาษกลางไอ้เหี้ยฟูออปชั่นไอ้เหี้ย
WOC แล้วรอคนมาแบกกระบาลให้ดูฟรีอย่าให้ถึงตายแล้วกันเดี๋ยวเฮียสูญพันธุ์แบบกูฟรี
ที่หัวฟ้าเหรอ มาดีดิ
ไอ้เหี้ยโปเจอโปเว้ย
ใน MV เห็นมีสาวๆตาคม
มาดีดิไอ้เหี้ย ดิฟมึงโปรกูจำได้ไอ้เหี้ยเพื่อนกูอะ
ดูแล้วโหนกนูไล่ตั้งแต่ขามานมแต่แท้จริงคือพวกมึงเข้าตาจนเลยต้องจูนเสียงให้โหนคีเหมือนอรวีสัจจานนท์
นี่ไงแก๊งโลนดิแก๊งโลน
skill เขาเข้ามาแล้วเรียกตัวเองว่าเด็กแชมป์ต่างกันตรงกูดังฮิปฮอปแต่มึงดันป๊อปใส่เด็กแว้น
แก๊งโลนมาดิ เทสมีดเทสมีดดิเทสมีดดิ
โถควยพวกละครปาหีไม่แปลกใจทำไมพักนี้มีลูกอีดอกออกมาทีมีคนเขาบอกว่าค่ายมึงล่อและโคตรแล่เอาเงินให้กะหรี่ไม่ต้องไปล่อและโทษแม่
ฮึบ ฮึบ
ใครจะชอบมันช่างโคตรพ่อโคตรแม่ทำฮิปฮอปให้เสียยี่ห้อวงการดูย่อและโคตรแย่ เย็ดแม่
มึงก็โปรไอ้ควายทำเป็นว่าคนอื่น
รามตำรวจ คนที่มึงไม่มีขอโทษทีที่ทำปวดมีคนฝากให้พี่นายดีนำสวดไม่รู้จะผิดข้อหาอะไรถ้าชูควยให้จำอวดขอโทษทีที่ดิสกับดี
นี่ไงมีดอย่างโหดอ่ะ
ดังแล้วดังแล้ว
เลย รามึงมันไม่ครบกูเลยไม่กด
ฮึบ
replay เงินมึงซื้อ skill ไม่ได้เหมือน GTA ทุกวันนี้ยังนึกตลกที่มึงสบถขี่เกย์ motherfucker Yeah P motherfucker Still D O double G motherfucker You should leave motherfucker. Fuck you and fuck your whole crew.
ตา ย
I don't know what you're talking about.
โหลเฮีย
Fuck you
ตาย
WOC and
เฮ้ยมึงไปคุยกับเมีย
จ้อย
fuck your bang
มึงก่อนไปไอ้เฮีย
นี่ไง
โหลเฮีย
แป๊บนึงน้องนี่ไง แค่นี้แหละไอ้ควาย